สวัสดีจ้าแม่เอาบองประโอนกรุบกรุบเนี่ย
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนวันนี้เราได้อะไรมากินคะ
แกงขี้นะคะวันนี้แกงขี้เหล็กใส่หนังวัว
หอม ภาพยนตร์โปร
นี่ เฮ็ดเองได้บัดนี้
ข้าวเหนียวบ่ได้นึ่งเด้อซื้อเอา
แล้วก็มีอันไข่เจียวด้วยนะ
โอ้ย
สดน้ำสดน้ำ
ผมอำลำ
แซ่บ
อ๋อเสียงหยำ
เอาข้าวดีค่ะ แซ่บ วันนี้มาเมนู
ขอบดี บ้านบ้าน
อาหารพื้นบ้าน แซ่บพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
ขาด
ขาดยัง
ขาดอันปลาแดกบวง
ใส่มือยุ่มรสเนาะ
นัวขนาด
ข้าวเจียว
นุ่มแบบ
5 บาทบ่ ข้าวเหนียว5 บาท
นี่แหละพอดีอิ่ม
มันเป็นเปิ๊บๆแบบนั้น
หนุ่มรวดพี่น้องไป
ข้าวเย็นเนาะ
ไข่เจียวเป็นไง
ครับ
ตักให้กินไหม เข้ากัน
ชอบกินแบบ ข้าวเหนียวกับไข่เจียวอร่อย อันนี้ของใคร
ของฉัน
ไม่มีแบ่งกันกินเลย อย่าบอกว่าหมดแล้วนะ อะไรอร่อยที่สุดแตง
คมเขมรพูดว่าไงนะหมา
ละวิง
ลวิง ถูกไหม
เปรี้ยวเหรอ
จู
เติมเติบเติบ พูดแล้วยังเฉย
เปรี้ยวภาษาอีสานพูดว่าไง เปรี้ยวภาษาอีสานพูดยังไง
สม
โอ้
เผ็ดอ่ะ
ไร
หืม
อะไรวะเคลโค เคล อะไรวะทำไม่ได้ อะไรนะไปเลยให้หน่อย เค็มไกลอะ แอมหวาน
อืม อะไรอีก
ตะเกียะเย็น กินกับข้าวมันก็ไม่ค่อยขมหรอ เผ็ดเหรออร่อย
อะไรเนาะ อะไรนะ
เชื่อไหมฉันจำได้ อร่อย
อะไรนะ โอ้ยขึ้นจมูก อะไรเนาะ
อร่อย อร่อย
หืม
อร่อย ใช่ไหม
อืม เอาคำว่าจรุยมาดิ
จรุน
ทำไม
จรุน ไอ้ตังเลีย
ใช้อารมณ์กับลูก อืม
แบ่งมันของเขาหมดแล้ว
กินคำไงเนาะ
น้ำแสบอ่ะ
เคี้ยวก่อนนะเคี้ยวก่อน
ตอนเป็นเด็กน้อย ไข่2 ฟอง5 บาท
5 บาท
ทุกวันนี้ฟองละ5 บาท
อืม อืม
สดประสะใจ
สิ่งใคร อะไรนะมา
หัวกินใคร ไอ้บอก
จังหวัดอะไรอะ
ฮะ
จังหวัดอะไรมันพูดแบบเนี้ย
หัวกินใครเนี่ยบอกอีสานปะ
อืม
ตะไคร้เหรอ
เขาไม่เคยเห็นเธอพูดสักที
ก็บอกดูเรื่องนะคะที่บอกอย่าง โดนกินเทือมันก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ขี้เหล็กเป็นยาระบายเด้อ
อืม
เพราะมันขมนะ
ไม่รู้ว่าวันศุกร์จะได้เลิกบ่าย 2หรือเปล่า ว่าพวกกะดึกเขาเข้าบ่ายเขาจะไปเที่ยว
แล้วเธอไม่ไปเหรอ
บอเออไปเห็นยัง
แทมไปไหม
ไป อืม ตะไคร้เขมรเรียกอะไร
สละกรี
ฮะ
สละกรี
สระเลยลิ้นเป็นไง
สละกรี พูดดิ
สระกรีบัว ลิ้นมาไป แตงหมดแล้ว
เธอแปลคำนี้ให้หน่อย
อะไร
คือฟังออกไหม
ลองดู
ไม่ เวลาปกติกลับบ้านอะ
ภาษาอะไร
เวลาเขาคุยกับแม่อย่างเงี้ยเธอฟังรู้เรื่องไหม
รู้เป็นบางคำ
เราไปเตียงไงนะ
กลับบ้านวันไหน
เออ
ถ้าเธอพูดอะฉันรู้เรื่องนะแต่แม่เธอพูดฉันฟังไม่รู้เรื่องแกพูดเร็ว ลิ้นนี่แบบ ลิ้นนี่มีกระดูกจริง
คำใหญ่เหรอกินไม่ได้เหรอ
อิ่มแล้วไม่เล่นตัวมีข้าวหมดเยอะ
อุ้ยหมดอะมา
หมดแล้วเนาะแซ่บ
พรุ่งนี้จะกินอะไรอะ <laughs> ฉันกะว่า เอาไปอุ่นไว้กินพรุ่งนี้ด้วย หมดเฉยเลย
หมดแล้วเหรอเนี่ยเธอตักหมดแล้วแต่ ว่าอยู่ทำไมยกหม้อไปไว้หลังห้องวะ
ไปเอาง่ายนึง
ตั้งกล้องจนเย็นเบิด
เปลี่ยนมุมนะคะ
มันฮ้อน แต่มันเสียงดัง ทำไมแม่เอาให้ตังไม่กินอ่ะ ตังชอบมาแย่งแบบม้าน่ะ เสาไข่ สบาย ถุงเท้าซักไม่แท้ ถุงเท้า ซักไม่แท้หยดใส่เบิดเลย กินไปก่อน ครับ คำใหญ่มันไม่กิน
พอแล้วมันจะไม่ย่อย
ค่ะทุกคนคลิปนี้แกงขี้เหล็กใส่หนังวัว แซ่บอีหลีเบิร์ดถาดว่าไงกับเบิร์ด ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
จ้าเอ๋บ๊ายบายมาแล้ว
ลาไปก่อนตั้งแต่ก็กินข้าวเหนียวนะ ติดขอบปาก
เอาน้ำมากินค่ะ